ใกล้ๆได้ยันมือยันมือแล้วเลย
อันนี้เขาคือสองพันสี่โตนะเขาคือสองพันห้าคนอยู่
สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองเอ้ยน้องสาวลาวคำม่วนพาทุกคนเข้ามาฮอตก็ได้ยินเสียงต่อยก้นหอยนะทุกคนเนาะปกแป๊กปกแป๊กปกแป๊กอยู่เนาะ
วันนี้มาเฮ็ดหอยกินนะวันนี้
เพราะว่ามื้อนี้ มื้อนี้ได้หอยขัวมาทุกคนได้หอยแบบ
หอยขวหรือหอยขมนะวันนี้
หอยขัวแบบหอยหอยอย่างนี้นะทุกคนแบบนี้นะ
ขมบ้านเฮานั่นเอง
นี่นะทุกคนหอยนี่นะหอยจูบ
หอยจุบหอยจุบ
หอยจูบหรือหอยขมอะไรทุกคนแต่แบบว่า
หอยจุบหอยจุบหอยจุบหอยขมมื้อนี้เมนูเทียนหอยขม
แต่แบบว่าไปขัวเอานะทุกคนไปขัวเอาอยู่ดินมันแห้งก็เลยว่าหอยขัวนะ
อ๋อ
อยู่เพราะว่า
อยู่น้องอยู่น้องอยู่น้องที่มันแห้ง
อ่า อยู่อยู่อยู่หนองน้ำที่มันแห้งเพิ่นเว้าค่ะ แต่เฮาก็เอา
ขัวอยู่น้ำพื้น
นี่ของแท้ของ
มา
ขัวอยู่น้ำพื้นดิน
ของแท้เนาะ
แท้ของแท้ของแท้หอยนี่เนาะ
หวย
เฮาก็เอามา
ตอนครัวเราก็ได้ไป
แช่แช่น้ำไว้นะทุกคน
สีมือค่ะ
สีมือสีมือ่
แม่นบ
โอ้ยกับเพื่อนแล้วเป็นผู้ไปขัวจึงได้มาเนาะ
แม่นไปเป็นคนขัว
เพื่อนแหละ
ผู้นั้น
โอ้ผู้นี้ทุกคนคนขัวมาทุกคน
ผู้งามๆหน้าตาดีๆนะแม่นโน
คนขัวมาเฮ็ดเมนู เมนูอ้อมหอยแม่นบ่
คั่วหอย
คั่วหอยวันนี้ห้าที่คั่ว
พอหอยโอ้ทุกคน เปลี่ยนเมนูทุกคนเอ้ยบ่แม่นอ้อมนะทุกคนเอ้ยคั่วมาคั่วหอยขมนะทุกคนเนาะแต่ว่าก็ไปเพิ่นอันต่อยก้นหอยไปก่อนเนาะ
แซ่บ
เพราะว่าตู้หันก็สิไปต่อยซอยเพิ่นหั้นนะยานแบบว่าเพิ่นว่าว่าโอ้ยบ่มาต่อยตัวเดียวเลยบ่ว่าแบบนี้หั้นนะ
น้องคงเครื่องมันนี่จะ
ไปบัดนี้เฮาก็ไปต่อยก้นหอยใส่เพิ่นก่อน
มันตกแห้ง
แวบมาแล้วทุกคนบาทนี้ค่ะ เพราะว่าต่อยก้นหอยหันแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะ แล้วเป็นทีมหอยแล้วก็จะมีหอยกีมานำเนาะทุกคนเนาะ
หายเนาะ
มีหอยกีแล้วก็วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งหันก็คือบ่แม่นเลยเนาะ
ที่ขาดบ่ได้
เพราะว่าอันไม่อย่างส่วนประกอบนะส่วนประกอบที่เราจะเอามาคั่วใส่อันนั้นก็จะมีกระเทียมกระเทียมตู้ก็ได้ทุบไว้แล้วนะทุกคนเนาะแล้วก็หัวสิงไข่ซอยหมักเผ็ดซอยแล้วก็จะมีใบหัวสิงไข่แล้วก็ขาดบ่ได้เลยอันนี้ค่ะขาดบ่ได้อีหรอเพราะว่าเฮ็ดอบหอยหรือว่าคั่วหอยเราก็ต้องได้มีผักผักอีเลิศหรือผักนางตู้เนาะทุกคนเนาะ อยู่บ้านทุกคนเอิ้นอะไรกับ ซี เอฟ บอกทุกคนเด้อเอิ้นคือเดียวอยู่บ่ถ้าเอิ้นคือเดียวก็ ซี เอฟ บอกหน่อยเด้อ มาบัดนี้เฮาก็ มาเริ่มลงมือกันเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ก่อนอื่นเบิด
ขั้นตอนทำอิฐทุกคนน้ำมันลงไปเลย เพราะว่าเฮาสิคั่วหอย
เนาะ
น้ำใจทานทำไส้ไปนี่เด้
โอ้ย
เจียวผักเทียมให้มันหอมจักเล็กจักน้อย เคยกินอยู่บ่คือเจ้า
เบื้องหน้าเบื้องหน้าตาทุกคนเบื้องหน้าตาแม่ครัว
บ้านค่อยคั่วหอยแต่งามแหละเนาะ
ยังงามคือเก่า ยังงามคือเก่า
แม่ครัวเพิ่นงามอันนี้ฮัน
พอติ่มแล้ว
โอ้ยกำลังหอมค่ะหอมหอม
ก็หอมเลย หอมหอม
ขั้น
นี่ทุกคนคั่วประมาณนี้
เอาไปที่ใดหอยก็มีน้ำแล้วค่ะ
ว้าว
เออโอเคค่ะ
น้ำเจ้าคั่วในนี้ก็หอย
เออละ
บอกง่ายๆก็เฮาคั่วเครื่องเทศก่อนนะทุกคนเนาะคั่วประเภท
ให้มันหอมก่อน
อันหัวผักคั่วผักเทียมหัวขิงไข่หมักเผ็ดหยังให้มันหอมมันหยังนะ อิงตามนะทุกคนเนาะไผมีส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นแต่ว่าตู้มีส่ำนี้ก็จะใส่ส่ำนี้ อืม เอาลง
นี่เขาจะใส่เขาจะ
ทีเด็ดของเฮาทุกคนฮอต
เขาจะเริ่มใส่หอยเนาะบัดนี้หลังจากเราคั่ว อันเครื่องเทศของเรามันหอมๆแล้วเนาะ
วัตถุดิบเฮาทีเด็ดของเฮาเลย
เอาใส่
ทอกโล
เอา
เลยทอด
เอาแม่
ลง
เลยเอาเลยเลย
เอาแล้ว
เลย
เออหอยเห็นแล้วใส่เลย
บ่เอาสีหูมาใส่มะม่วง
ใส่รสใส่รสเพราะว่าห้าท่าตอนเฮ็ดเนาะเราจะเอาหอยลงไปเลยเนาะ
ว้าว นี่แหละทุกคน สีสันหน้าตายังบ่ทันได้สุกก็คือสิแซ่บแล้วทุกคนบ่ได้คือตั้งแซ่บเลยนี่แหละ
เฮาบ่จำเป็น เฮาบ่จำเป็นใส่น้ำก็ได้เนาะเพราะว่าหอยของเฮานี้มันก็มีน้ำอยู่แล้วเฮาจะคั่วหรือว่าเฮาจะผัดไป
โอ้ทุกคนเบิ่งสีหน้านะเพราะว่ามื้อนี้อากาศอย่างหนาวๆนะทุกคนเนาะสังเกตที่แม่นไผก็นุ่งแต่เสื้อแขนยาวนะทุกคนเนาะ
ปรุงแล้วเด้อบัดนี้ เฮาก็จะ
มาฮอดขั้นตอนปรุงทุกคน
มันไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เนาะน้ำตาลนี่แต่
นี่ ก่อนอื่น
ใส่นี่พอน้อยๆพอ
เฮามักเนาะมักเออมักใส่ รสชาติออกจากหวานๆนัวจังหน่อยนะมันสิแซ่บเนาะหอมๆเนาะ
อันเว้าง่ายๆกับทุกคน แบบว่าอันกะคั่วทั่วไปทุกคนใส่น้ำตาลแป้งนัวเกลือนะทุกคนเนาะ
เกลือจังหน่อยเนาะเกลือจังหน่อยเกลือจังหน่อยหนึงเนาะเฮาบ่ใส่ปลาแดกเนาะเฮาใส่แต่เกลือจังหน่อยหนึงเออหลายพุทธิ
สูตรคั่วนี่จะบ่มีปลาแดกทุกคน
ค่ะ ที่คาดบ่ได้ก็คือ
แป้งนัวเนาะมันไผบ่มักแป้งนัวก็สามารถเปลี่ยนใส่เป็นอันข้างนอกก็ได้เนาะแต่พวกเฮามักแป้ง้นัวต้องใส่แป้งนัวเนาะ
โอ้โอ้โอ้ โอ แม่ครัวแม่ครัวเฮามืออยากหนักเลยทุกคนเลยเพราะว่า
เอา ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่า
แม่หยัง แม่น มอบหน้าที่ต่อไปอ่ะค่ะทุกคนป้าให้เพิ่นคั่วต่อไปเนาะแล้วมาเจอกันตอนหอยสุกเลยเด้อทุกคนเด้อ
จังหน่อยเฮามาเบิ่งขั้นตอนในการใส่ใบผักนาง
มาทุกคนอดใจบ่ไหวแล้วว่าว่ามาเจอกันตอนที่ หอยอ้อมหอยสุกเออบ่แม่นคั่วหอยสุกนะทุกคนแต่ว่า รู้สึกว่าน่าสุกแท้ๆเลยเพราะว่าเอ้ยเพิ่นก็กำลังคนอยู่นะทุกคน
อืม
โอ้มันสุกหรือติบ่
ยัง
ยังบ่
ยังพอได้แกะกาบหอย
ยังเนาะยังบ่ทันได้แกะกาบหอยทางนี้ใจฮ้อนแล้ว
อืม
ยังยังอยู่
เป็นจังไดเป็นจังไดเนาะอันนี้ขั้นตอนในการนั่นแหละเนาะ
เพิ่นมีแมวมาอีกทุกคน เพราะว่าผักอีเลิศเราก็ยังบ่ทันได้ใส่จ้ะทุกคนผักอีเลิศก็จะอยู่นี่
ที่ใส่แล้วเนี่ย
นี่ถึงขั้นตอนใส่ผักนางเลิศแล้วบาดนี้
ใส่ได้นี่ใส่โลด
อ่า ผักเราก็เขียวอุ้มทุ่มทุกคน
อันนี้ก็คือขั้นตอนใกล้สิ ใครสิได้กินแล้วเนาะอันนี้ถือว่าเฮาเอาผักอีเลิศผักอีเลิศหรือผักนางเลิศใส่จังไห้ก็ เฮาก็จะคาร่นหรือว่าเฮาจะผัดให้อันผักนางเลิศ
หล่น
มันสุกหรือว่ามีจักหน่อยเนาะแล้วเฮาก็
เป็นไงทุกคนแบบ
เตรียมพร้อมเสิร์ฟเนาะ
สมสมว่าคั่วดีเนาะบ่มีน้ำบ่มีหยังเลย
ถ้าว่าเฮาใส่น้ำอืม
แม่ครัวเฮาก็บ่ยิ้มบ่แย้มเลยแม่ครัวเฮาบ่ได้นะ
ถ้าเฮาใส่น้ำนะเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้หอยของเฮานี่มันจะ
ยิ้ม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 อากาศขึ้นไป
อืม
เป็นน้ำไหลเนาะ
ตามอากาศดิ
เป็นกำลังใจให้เอ้ยเลี้ยงเฮาเด้อทุกคนเด้อ เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เพิ่นเนาะ
ตามอากาศ
ทั่วไป
นี่การน้องตู้เพิ่นนะเพิ่น ร่วมทำคลิปนั้นเนาะมื้อนี้ก็ได้ก็
มาทุกคนหลังจากอ้อมหอยเออบ่แม่นคั่วหอยแล้วนะทุกคนเนาะคั่วหอยขมแล้วเราก็จะมา ปิ้งไก่ต่อเลย นี่ ไม่ปิ้งเฮาก็ทันสมัยนั่นทุกคนเนาะคือทุกคนเห็นนี่นะไม่ปิ้งเฮาก็ได้
ขาดเกินขาดเกิน
ช่วยว่ากันเด้อทุกคนเด้อ
ในนี้ก็ได้สุดคือกัน
อิงอิงตามไผมีแต่ก็ไซส์นั้นนะทุกคนแต่ว่าอยู่เพื่อนไม่เท่าตู้ไซส์แค่นี้นะทุกคนเนาะ เราก็จะปิ้ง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 ไปจนมันสุกคนทุกคน
เพราะว่า เออถ้ามีวันนี้เขาก็ใช้แบบนี้
แม่น มาทุกคนเมื่อกี้นี้รอรอท่าอันปิ้งไก่ซ้ำซาปิ้งไก่สุกกับพาเดียวมากินก่อนเนาะทุกคนเนาะเบิ่งอาหารเนี่ยนะอาหาร เจียวมะเขือทุกคนแล้วก็ อันคั่วหอยเมื่อกี้นี่ทุกคนที่คั่วทุกคนก็อาจจะเห็นเนาะ นี่เอ้ยเพิ่นกำลัง
บ่ได้กินอะไรเด้อเปิ้นเอิ้นว่าปันทุน
กิน เนาะแม่นปันทุนเพิ่นว่า
ดูแซ่บเลย นัวคักเนาะ
นัวอะไร
อืมรู้สึกว่าวะ
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
จักแหละ เออ
ดูดแล้วดูดอีกดูดหลายๆเทื่อเพิ่นว่ามันจากโอ แสดงว่าผู้นี้มักจูบแห้งนะทุกคน
น้ำบ่
เพราะว่าจูบเลยกับบ่แล้วจักเทื่อแล้วทุกคน
พี่ไม่ออกทางก้นพี่
บ่อ้าวเอาทางก้นละ สุกใส่มักก้นนะหอยเนื้อนี้มักก้นแล้ว
ก้นนะ
มาทุกคนตู้กับ กินผู้เดียวนะทุกคนเนาะ ซ้ำซ่าอันปิ้งไก่ซุปแต่ว่าพาเดี๋ยวอยากกินข้าวแห้งค่ะนะ
อยากกินข้าวแห้งกินข้าวก่อน
เลยแบบ กินเลยนะทุกคนเนาะ อืม
แซ่บ
แซ่บอร่อย มาเลยทุกคนเด้อมากินน้ำกันเนาะ คาดว่าแม่ไผยังบ่ทันได้กินข้าวกินหยังกะ มากินน้ำตู้กับอะไรเพิ่นได้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะไม่ได้ตู้เซขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะแต่ก็สิจากกันไปค่ะขอขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมสองน้องสาวเราคำม่วนเฮาแล้วว่าในคลิปนี้มีเสียงนะคะภาพชัดเจน ขอโทษขออภัยนะไม่หลายแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้สองน้องเฮาหน่อยเด้อเพื่อสิมีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ